มันฮักมันโหมประเพณี ประเพณีดั้งเดิมนี่เนาะมันว่าแล้วแม่ก็คิดว่าจะสอนเพื่อลูกเพื่อหลานต่อไปมันมันได้สูญหาย
พอเป็นห่วงละอ่อนเรื่องเรื่องกำเมืองสอนลูกเรื่องของพื้นเมืองบ้านเฮาพ่อง
อยากอนุรักษ์ถึงแม้จะมันจะช้าจะได้ก็ต้องอนุรักษ์ไว้ เพราะถ้าเราบ่อนุรักษ์ก็ศิลปะนี้ก็จะหายไป
ปีหัวมันจะหายไปหัวหายไป หัวมาเดียวนี้มันจดลิขสิทธิ์ อย่างก็จดลิขสิทธิ์หมด คนจะซื้อมาได้แล้ว
นี่คือจุดประสงค์เขาไง นี่คือคือคือตั้งใจไว้แล้ว ที่จะฝากผลงานไว้
งานปูนปั้นเป็นเทคนิคการประดับตกแต่งที่ช่างไทยนิยมนำมาใช้ในการตกแต่งลวดลายบนงานสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างด้วยอิฐหรือศิลาแลงมีปรากฏตั้งแต่สมัยทวารวดีและยังคงเป็นที่นิยมสืบต่อกันมาทุกยุคทุกสมัยดังจะพบเห็นได้ตามโบราณสถานที่เราเห็นจนชินตาจนบางครั้งเราอาจมองไม่เห็นคุณค่าแต่หากมองให้ดีนอกจากความงดงามเราจะพบจิตวิญญาณของคนปั้นซ่อนอยู่ข้างใน นพรัตน์พินชัยหรือสลานพในวัย หกสิบ ปีจากเด็กเชียงใหม่ไปเป็นนักเรียนเพาะช่างในกรุงเทพอาศัยวัดเป็นที่พักพิงแต่นับว่าเป็นโชคดีเพราะวัดคือแหล่งรวมงานช่างฝีมือหลากหลายแขนงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สลานพได้รู้จักกับงานปูนปั้นอย่างจริงจังและได้รู้จักกับช่างทุยซึ่งเป็นช่างปั้นปูนตำจากในวัง
คือช่างช่างทุยเนี่ย เปิ้นเก่งเก่งมากเปิ้นจะเก่งใจเกียงแบบลายลาย ลายเปิ้นห้องลายเพชรบุรี แต่ของเขานี่ลายผักกูดผสมเกียวคือลายเหนือล้านนา ตอนนั้นเขายังไม่ได้ยังยังเขายังไม่ได้ศึกษาเรื่องงานปั้นอย่างเดียว พอมาเห็นปุ๊บ เห็นมันเกิดแรงโดนใจไง เฮ้ยมาสอบเข้าเอาประติมากรรมดีกว่าเว้ยแล้วก็ช่างทุยเนี่ย ช่วยติ้วช่วยอย่างฮื้อแต่สูตรนี่แกอย่าบอกใครฮื้อนะเขาเขาขางขนาดอะที่จริงมันกับจะมีอย่างน้องว่ะอ่า อ่า ปูนขาวเก้าส่วน น้ำมันน้ำมันไอ้ละหุงเนี่ย ส่วน ส่วนหรือว่าสองส่วนเนี่ยอยู่ที่การใช้งานเท่าจะรองพื้นก็ใช้สองก๊อกเท่าอย่าปั้นลายมันจะต้องคือมันหนืดหน่อยก็จะเอาแค่ก๊อกเกิง และทรายก็อยู่ที่การใช้งานถ้าหยาบก็เอาสองก๊อกถ้าลดความหยาบออกมาเหลือก๊อกเกิงแต่นะสุดแต่ปูนนี่ต้องค่าความเค็มของปูนเอาไปตากแดดมอกใดมอกใดมือสักปรึกษาเองเขาก็ลองผิดลองถูก
งานปูนปั้นในสกุลช่างล้านนาที่งดงามและเป็นที่รู้จักดี เช่น ปูนปั้นประดับหอไตรวัดพระสิงห์ เจดีย์เก่าบริเวณคิวรถช้างเผือก เดิมคือวัดปันศาสตร์ ปูนปั้นรูปเทวดาประดับวิหารวัดเจ็ดยอด ล้วนเป็นงานที่สลาปูนปั้นล้านนาทุกคนยกให้เป็นงานชั้นครู สลานบก็เช่นกัน ที่พูดอยู่เสมอว่า ช่างสมัยก่อน เขาทำด้วยจิตวิญญาณจริงๆ ไม่ขึ้นกับระยะเวลาหรือเงินทองเหมือนคนสมัยนี้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่สลานบหยิบมาใช้ พร้อมกับพัฒนาให้เป็นงานในแบบของตน ที่โดดเด่นในเรื่องของมิติ และการใส่เรื่องราวเข้าไปให้มีชีวิตขึ้นมา และอีกอย่างที่สำคัญ คืองานของสลานบจะไม่มีการสเก็ตไว้ก่อน ทันทีที่ความคิดโลดแล่น ต้องรีบจับปูนขึ้นมาปั้น ผลงานทุกชิ้นจึงเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ออกมาจากข้างในโดยแท้
คือเขาเป็นครูเป็นอาจารย์อยู่ในสถาบันก็ ก็มีประโยชน์ให้กับ นักศึกษาแต่ถ้าออกมาตั้งนอกนี่ เขาก็ผลิตหลายรุ่นนะที่ไป ที่ว่าเขามาอยู่กับเขาหรือเขาไปสอนเขาอย่างตั้งนอกเนี่ยนะเขาไปประกอบอาชีพอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็ออกไปละ มันต้องมาอยู่มันต้องมาอยู่กับนี้ไม่ชอบออกไปท้าทายตั้งนอกคุณ ถ้ามาอันมันจะบักกล้ามันจะไปเก่งได้ใดอ่ะถ้ามาเรียนพื้นฐานเขาสักสองปีสามปีก็ปีสองปีแล้วคุณออกไปหาตบการคนเดียวไปหางานคนเดียว แล้วจะเก่งแล้วจะกล้า
ผมเข้ามาหาลุงเปิ้ลครับเพราะนึกก็อยากจะแบบ ทำงานอย่างที่มันใหญ่ๆขึ้นมาหาหน่อยไปอยู่กับสลาเปิ้ลไปอยู่กับอย่างเปิ้ล แล้วก็ขึ้นไปขึ้นมาก็ลองถามแม่ดูว่าลองไปหาลุงนบเขาเลยบอกเปิ้ลก็เป็นญาติกันนะก็ ลองเข้าไปเฮียนกับเปิ้ลก็ได้ร้อยเปิ้ลชอบละออนที่ว่า เข้ามาเข้ามาหาเปิ้ลเนี่ยมาศึกษามาอย่างเปิ้ลบอกหมดเนี่ย คือเฮาเฮาหันงานของลุงแล้วอ่ะ เฮายังประทับใจอ่ะแล้วว่าต่อไปวันหน้าอ่ะคือแนวทางเขามาอยู่แล้ว เฮา จะมาสานต่อเปิ้ล
สลานบฝากผลงานไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูวัดบุปผาราม กลุ่มสิงห์น้อยใหญ่ที่กำลังปีนป่ายอย่างสนุกสนานที่หน้ากาดสวนแก้ว หรือพญานาคที่กำลังสำราญใจในบ่อน้ำหน้าศาลพระพรหมสวนกลางแจ้งกาดสวนแก้ว ล้วนเป็นผลงานที่คนทั่วไปสามารถจับต้องได้ เป็นความภาคภูมิใจของสลานบที่ได้แสดงผลงานในแบบของตนให้สาธารณชนได้ชื่นชม
นี่คือจุดประสงค์เขาไง คือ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 ตั้งใจไว้แล้ว ที่จะฝากผลงานไว้ คือคนเฮาน้อง เปิ้นว่า พึกษปกาสอนอีกุญชรนานปลดปลงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีนรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา คือจ้างม้างัวควายเนี่ยสรุปว่าตายแล้วเขาหนังกระดูกใช้การได้หมดมันก็ แต่นรชาติมนุษย์ ตายไปไม่เลยสักอย่างขอความดีหลงเหลือไว้ให้เพื่อนหัน